และจากประกาศของคสช.ฉบับที่ แปดสิบหกทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะที่มีเนื้อหาว่าให้งดการเลือกตั้งในส่วนของสภาปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นการชั่วคราวก่อนทางด้านกระทรวงมหาดไทยค่ะก็ได้ทำหนังสือแจ้งไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วก็บรรดาผู้บริหารอปท.ทั่วประเทศนะคะให้ดำเนินการสรรหาสมาชิกสภาท้องถิ่นตามประกาศของคสช.ขณะที่กกต.ค่ะก็เชื่อว่าการยกเลิกการเลือกตั้งท้องถิ่นนั้นเป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าในช่วงที่สถานการณ์นั้นยังไม่เอื้อต่อการจัดการเลือกตั้งนั่นเองค่ะทั้งนี้ทางด้านนายสมชัยศรีสุทธิยากรกกต.ด้านกิจการบริหารงานเลือกตั้งนะคะก็เชื่อว่าการออกประกาศของคสช.หรือว่าคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่กำหนดให้การเลือกตั้งสรรหาหรือให้มีการสรรหาสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือว่าผู้บริหารท้องถิ่นแทนการเลือกตั้งเป็นการแก้ไขปัญหาชั่วคราวจนกว่าร่างรัฐธรรมนูญชั่วคราวจะแล้วเสร็จเพราะหากว่ามีการเลือกตั้งในช่วงนี้จะมีกระบวนการหาเสียงแล้วก็มีการเคลื่อนไหวทางการเมืองส่วนข้อกำหนดที่ให้สมาชิกสภาท้องถิ่นจำนวน สองในสาม ต้องเป็นข้าราชการระดับ แปด หรือว่าเทียบเท่านั้นนายสมชัยเชื่อว่าคสช.อาจต้องการกลั่นกรองข้าราชการที่มีความรู้ความสามารถโดยจะสรรหาได้ไม่ยากและกกต.พร้อมเป็นกลไกในการดำเนินการแต่เนื่องจากมีความเชื่อมโยงกับท้องถิ่นโดยตรงกรมการปกครองส่วนท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยเป็นฝ่ายดำเนินการหลักแต่ว่าเลขาธิการกกต.นั้นจะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของคณะกรรมการสรรหาด้วย ทางด้านนายวิบูลย์สงวนพงศ์ปลัดกระทรวงมหาดไทยก็เปิดเผยนะคะว่าได้มีหนังสือแจ้งไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือว่าอปท.รวมถึงผู้เกี่ยวข้องให้ดำเนินการตามประกาศของคสช.โดยในส่วนของท้องถิ่นค่ะจะมีตำแหน่งว่างกว่าร้อยตำแหน่งส่วนในพื้นที่กทม.จะหมดวาระในวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมทั้งนี้ค่ะจะดำเนินการให้รอบคอบแล้วก็รวดเร็วเพราะว่าผู้บริหารท้องถิ่นนั้นต้องเข้าไปดูแลงบประมาณของประชาชนแล้วก็ในวันพรุ่งนี้นะคะวันที่ สิบแปด กรกฎาคมก็จะมีการประชุมผ่านทางระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ไปยังผู้ราชการจังหวัดทั่วประเทศในเรื่องนี้ด้วยค่ะ